สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ คันนี้สภาพสวยๆ หนึ่งในร้อยมาอีกแล้วนะครับ ลองชมดูได้นะครับ Nissan FRONTIER KING CAB นะครับ ปี สองพัน เครื่อง สองจุดเจ็ด ดีเซลนะครับ เดิมๆโรงงานทุกจุดเลยครับ ใครหาไว้ใช้งานลองชมดูได้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาไปดูรถได้เลยนะครับ อยู่ถนนสวนผักนะครับ สวยๆเลยครับ เนียนๆแบบนี้ทุกจุดนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ รับประกันไปตรวจสอบไปเช็ครถได้เลยนะครับ ราคาแบบนี้ใครหาไว้ใช้งานสุดคุ้มนะครับ ลองชมดูได้สภาพสวยๆ สีสวย ลองชมดูเลยครับ สนใจเอาไปใช้งานได้เลยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ เอาไปใช้งานได้ครับ มีหลังคาหลังแล้วก็มีแอร์หลังนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยครับ สภาพสวยๆแบบนี้ ใครเน้นหาไว้ใช้งานลองชมนะครับ มีที่นั่งให้แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ ลองแบบนี้ใครสนใจหาเอาไปใช้งานนะครับ ถือเป็นรถอเนกประสงค์ย่อมๆเลยครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคนจะค้าขายก็ได้นะครับ ถือว่าครบเครื่องและคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ราคาแบบนี้หาเอาไปใช้งานสุดทนสุดแกร่งครับ ในส่วนของ Nissan Frontier เป็นที่รู้ประจักษ์กันดีอยู่แล้วนะครับ ใครที่เคยใช้หรือมีประสบการณ์ในด้านกระบะ รับรองว่า Frontier ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับ ภายในก็ดูใหม่มากๆเลยครับ หนึ่งในร้อยแบบนี้น่าซื้อน่าใช้เอาไปใช้งานครับ เอาไปต่อยอดสร้างเงินสร้างงานได้เลยนะครับ โทรเจรจาต่อรองกันดูนะครับ ไปทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ แต่คันนี้บอกว่าสวยจริงครับ แล้วก็วิ่งมาประมาณนี้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับ สวยๆครับ ถ้าท่านหารถใช้งานนะครับ ในราคาที่ย่อมเยา คันนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แบบนี้ครับ สภาพรถขนาดนี้คุ้มแน่ครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ๆก็ได้นะครับ ถ้าใครเน้นเอาไปต่อยอด